โอ้ว้าวยังไม่ทันเข้าเกมก็มีแพ็คมาเสิร์ฟให้กายหงิดเสียแล้วไหนเข้าไปดูกันพี่มาละน้องดูซิมีแพ็คอะไรให้กายหงิดสอยบ้างว้าวแพ็ควิหารรกร้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทได้ตั๋วกาชาสกอร์ส้มเจ็ดสิบห้าใบแถมได้หีบเปิดเอา gem มาอัพตัวได้แบบนี้กายหงิดเหมาสามแพ็คโอ้อันนี้ก็ตึงแพ็คแวมไพร์ลมคุ้มจัดสกอร์ส้มเก้าสิบใบราคาเท่ากัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเหมาอีกห้าแพ็คเหมือนกันขออนุญาตเหมาแพ็คสักครู่ เรียบร้อยครับทุกคนของลืมๆกดรับทั้งหมดไปเลยครับตั๋วกาชาเจ็ดร้อยหกสิบห้าใบรวมกับของเก่าที่ผมมีเป็น หนึ่งพันสี่สิบห้า ใบทั้งหมดนี้เราจะมาสุ่มเพื่อตามหาแวมไพร์ลมและปั้นให้สุดกันครับทุกคนเพราะว่าแวมไพร์ลมเนี่ยเป็นตัวที่ พี วี อี โคตร เก่งผมต้องเปิดแวมลมให้ได้ห้าตัวถึงจะปั้นสุดได้แต่ถ้าเกิดพระเจ้ามีอยู่จริงขอให้ผมได้แสงมืดสักครั้งในชีวิตแบบเปิดให้กับมือขอสักตัวครับให้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเล่น Summoners War มาสิบปีแล้วไม่เคยได้สักครั้งผมว่าจะมีวันนั้นครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ตามหาแวมลมกันได้ด้วยสกอร์ส้ม หนึ่งพัน ใบตืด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 เย้ ว้าวฟ้าผ่าเปียงปังส้มสองตัวครับผมเกลือล้วนๆข้ามไปเลยเราส่งกันอีกยาวๆครับ โอ้เย่ ฟ้าสีครามไหมครามครับแต่ไม่ม่วง แตกชิโดริ โอ้ ถ้าตัวแรกการันตีนี่กูท้อเลยนะครับพี่เจมครับ เจ๊ก ทำทรงหวังแสงมืดเปิดตัวตู้เรทให้ไม่การันตีก่อนไหมฮะไกหงิดฮะ ดูท้องฟ้ามันครึม มันครึมอยู่ทาง นู่น ทางนี้ไม่ครึมเลย ผมว่า มีทรงการันตีแล้วจังหวะนี้กายหงิดมันหัวร้อนแล้วครับมันกดข้ามรัวๆแล้วครับมันร้อนแล้ว มันร้อนร้อนกูร้อนแล้ว ครึ่งทางแล้วการันตีมาแน่เลยครับมาจริงมันมาจริง Very good ใจเย็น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 เสียแค่ค่ากาชาพอแล้วอย่าเสียค่าหูฟังเพิ่มกันหงิด ดืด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  ดืดดืดอีกโอคลิกเราจะถือการันตี กันแล้วโอ้เย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ฟ้ามันครึ้มแล้วทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับแวมไพร์ลมเข้าสู่ไอดีของกายหงิดหรือเป็นแสงมืดก็ไม่ว่ากันนะ มาแล้วครับ
I'm not interested in weaklings.
คู่ต่อสู้ที่อ่อนแอนี่มันไม่สนุกเอาเสียเลย หล่อจัด หล่อไปไหน แวมไพร์ลมครับทุกคน และข้อดีของเกม Summoners War Chronicles เมื่อเราได้ตัวตู้ raid แล้ว การันตีก็ยังดำเนินต่อไป กดอีก ห้า คลิก เพื่อรับน้องแวมลมการันตีเลย เฮ้ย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 อากน้ำได้เฉย และอากน้ำก็เก่งอยู่ด้วยนะ โอ้โหกายหงิดได้ห้าดาวแท้สองตัวติดก็มาดิครับ แต่ไม่ได้สามตัวติดแล้วแต่จะดีใจกว่านี้นะครับ ถ้าผมได้แสงมืดด้วยการเปิดเองอะสักครั้งอะในชีวิตอะคลิกสุดท้ายเพื่อรับการันตีแวมลมครับเอาโอเค เราขาดแวมลมอีกสามตัวก็จะเอามาปั้นสุดได้แล้วเต็มรับการันตีครับ
I'm not interested in weaklings.
หล่อจัด มา เฮ้ย ถ้าสามตัวสุดท้ายผมได้ในการันตีรอบนี้นี่ very good เลยนะ เราจะเหลือสกอร์ส้มไว้สุ่มตู้อื่นแบบยับยับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ warm ก่อนที่ตู้กาชาวันพันแมนจะเข้ามาละกัน สุ่มแบบ warm ๆแต่พวกตู้กาชาวันพันแมนมันจะใช้ตั๋วสุ่มคนละใบกันนะครับ จะเอา scroll ส้มไปสุ่มไม่ได้นะเพื่อ ไปรัวเลยรัวอีก มา บอกให้มา บอกให้มา มาจริงเพื่อนมาไม่หยุดกดอีกที เอาห้าดาวแตกไม่อยากได้ครับตัวนี้ เอาแวมลม เอาแสงมืด มืดอะมาดิมืดอะตอนนี้มีแต่มืดมิด
ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
โดยเฉพาะท้องฟ้าเนี่ย ไม่ผ่าเลย ผ่าหน่อย เฮ้ย แวมลม ชิบหายแล้วไม่ได้สักตัวเลยทุกคน การันตีนี้ถ้าสามตัวสุดท้ายผมได้ในการันตีรอบนี้นี่ very good เลยนะ อีกสามสิบครั้งได้การันตี แปลกผ่าไหมผ่าไหมครึมไหม ไม่ครึมคลิกสุดท้ายของการันตีผ่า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 ไอ้ โอ้โห การันตีนี้เกลือจัดทุกคนเฮ้อ เจ็บมาแวมลมตัวสามขาดอีกสองตัว ตัวสู้เราไม่เยอะ พออยู่แล้วครับทุกคน แต่มันไม่ต้องการันตีก็ได้ไง มาหน่อย สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพา มันพา มันพาทุกคน เขาจะเป็นใคร จะเป็นแสงมืดที่กายหงิดอยากได้หรือเปล่าเฮ้ยเสียงเสียงนี่คือเพลงสำหรับเจ้า
This song's for you.
เงือกน้ำ เฮ้ mermaid กูไม่อยากได้ไอ้น้องมาทำไม โอ้ยเฮ้อ Summoners War กี่ภาคกี่ภาค ผมก็ต้องมานั่งลุ้นให้มันผ่าตลอด ผ่า ยังไหวชิวอยู่ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เกลือขนาดนั้นเว้ยทุกคน เพราะการันตีแรกเราดวงมาอยู่ แต่แค่การันตีสองหนักไปหน่อย เอางี้ จี เอ็ม แสงมืดพับไป ไม่เอาก็ได้ แต่ขอแวมลมก่อนการันตีได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย
Yeah.
ได้ไหมไอ้ใจ ยังยังอีกสิบเอ็ดคลิก ไม่พลาดทุกคนสิบคลิกสิบคลิกมาก่อนการันตีให้กูที เดือดเดือดเดือดโอ้ ไม่พาไม่พาอีกแล้วร้อนร้อนคลิกเลยกูร้อนแวมลมช่วยจุติและเป่าลมให้ผมหายร้อนทีขอลมเย็นหน่อยเฮ้ย
สวัสดีครับ
ห้าคลิกสุดท้ายทุกคนอุ้ยยิ่งร้อนยิ่งเกลือใจเย็นหน่อยกันหงิด รับชมเอฟเฟกต์การสุ่มกาชาอย่างช้าๆและใจร่มๆดืดเฮ้ สองคลิกสุดท้ายมาเถอะแวมลมมาเถอะเพิ่ม rate อะมาหน่อยมา มันไม่มาทุกคนและคลิกสุดท้ายแล้วคลิกสุดท้ายถ้าไม่ได้ต้องสุ่มต่อกูขอร้องเลยโลเนี้ยกูขอร้องเลย ฟ้าผ่าแน่ทุกคนผมไปปักตะไคร้มาไอ เรียบร้อยครับการันตีสองตัวติด จะหลุดเหลือจะเชื่อต้องสุ่มต่อครับเพื่อตามหาแวมลมตัวสุดท้าย เอ้า คุยกันได้มาแบบนี้คุยกันได้โอเคครับทุกคนตู้นี้ได้ตั้งแต่สองโรแรกสวยนับว่า จี เอ็ม ยังปราณีผมอยู่นิดนึงผมยังเหลือตั๋วสุ่มสกอร์ส้มอีกสี่ร้อยยี่สิบห้าใบเราเอาที่เหลือไปตามหาแสงมืดกันครับแสงมืดห้าดาวแท้จงมาจุติแด่ไอดีค่ะถ้าดวงแสงหรือแหวนแสงไม่ออกเนี่ยผมเติมตั๋วเพิ่มซันเลยขอพรไว้ละ เฮ้ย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 มันสวยจัด เฮ้ยเฮ้ยตัวไหน ลองฟังวอลลุ่มเลยครับฟังเสียงแล้วเร่งเสียงเร่งเสียงเสียงใคร เสียงใคร
Let the hunt start.
แหวนมืด โรแรก ได้แหวนมืดเลย <laughs> Very good เลยอย่างที่รู้กันว่าแสงมืดห้าดาว rate การออกมันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เราได้ง่ายขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมมีแล้วผมขอพรเอาไว้นี่ฮะเดือนหนึ่งมันจะขอพรห้าดาวแท้ได้ผมก็ขอพรเป็นโพล่าแสงแวนมืดแล้วก็ด้วงแสงซึ่งผมได้แวนมืดกับโพล่าแสงไปแล้วเดือนนี้ก็จะเหลือแค่ด้วงแสงเพราะเดือนหนึ่งเราขอพรได้แค่สองรอบเท่านั้นอันนี้เลยเป็นข้อดีอย่างมากใน ไอ ดี นี้ครับเพราะในอนาคตพวกตัวห้าดาวแท้แสงมืดผมมันจะตันไงเพราะเราจะขอพรทุกเดือนแบบนี้โคตรดีเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงตามหาแสงมืดกันให้ควักนี่แหละครับทีเด็ดของพวกเราแสงมืดเรามีทรัพยากรอัพมันอย่างแน่นอนแต่อาจจะต้องค่อยๆเปิดเดือนละสองตัวสองตัวจนมันตันและเมื่อนั้นก็โคตรตึงเออสี่ร้อยสิบห้าใบสุดท้ายผมจะกดต่อจนกว่าจะได้ดวงแสงหรือจนกว่าตั๋วกาชาจะหมด ไปตามหาดวงแสงตัวสุดท้ายกันเลยครับดวงแสงห้าดาวไม่แตกกดข้ามข้ามไปอีกทีเฮ้ยเฮ้ยไวจังอะเอาไม่ใช่นี่มันดวงไฟ <laughs> กูตกใจฟรีได้ดวงไฟทุกคนเดี๋ยวดวงแสงก็ตามมาละ โอกาสออกของตัวที่เราขอพรเฮ้ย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  ทำไมนี่มันดวงดีอย่างเงี้ยไอดีนี้มันของจริงว่ะทุกคน แม้กายหยิจะมาจับดวงก็ยังคงดีอยู่ดวงแสงป่ะดวงแสง
I'll resurrect once again!
เออ ผมเสียตั๋วกาชาน้อยมากดวงแสงมาครับ โอ้โห ขอพรสำเร็จแล้วอะไรกันครับเนี่ยเสียไม่กี่ใบเองอะได้ตัวขอพรครบหมดแล้ว ว้าวเมื่อกี้อธิบายค้างไว้นะครับก็คือเวลาที่เราเปิดได้ห้าดาวแท้เนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวที่เราขอพรซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็กำเนิดครบแล้ว ไอดีนี้ดวงดีมากแม้ราชาเกลืออย่างกายหงิดจะซื้อต่อมาแต่ดวงก็ยังคง ดีอยู่สวยจัดครับไปปั้นแวมไพร์ลมให้สุดกันแต่ก่อนอื่นแวะอัพน้องแวนมืดก่อนปลุกพลังขึ้นขั้นสิบสองครับ ส่วนดวงแสงทรัพยากรไม่พอค่อยไปฟาร์มพี่มาแล้วน้องแวมลมทำการปลุกพลังเพื่อ awake แวมลมได้ แค่นี้ก็หล่อแล้ว เดี๋ยวน้องโตมา หล่อเท่กว่าเดิมแค่เอาเสื้อมาใส่แค่นี้หรอนึกว่าจะอลังการขึ้นก็อลังการขึ้นแหละแต่แค่นิดนึงโอเคปลุกให้ตันเลยครับ มาเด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 
Not enough materials.
ทรัพยากรหมดปลุกพลังได้ขั้นสิบสามขาดอีกแค่สองขั้นเท่านั้นเราขาด essence เวทมนต์เดี๋ยวลงดันแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับอย่างที่บอกว่าแวมลม พี วี อี เก่งมากเดี๋ยวเราจะไปลงดันใหม่กันครับทุกคนผมนัดน้าบอยมิโนรุไว้แล้วรอชมความตึงกันได้แต่ก่อนอื่นผมจะไป อาร์ จี เอ สักแมตช์โชว์เพื่อนๆก่อนเพราะว่า อาร์ จี เอ ตอนนี้เขาปรับใหม่นะครับผมให้ draft แบนกันแบบห้าตัวเจอคู่ต่อสู้แล้วครับแบนเป็นธาตุมืดนี่ครับอย่างที่เห็นเลยว่าเราจะ draft กันห้าตัวแล้วนะครับซึ่งผมจะไม่เล่นแวมลมนะครับทุกคนเพราะว่าแวมลมเนี่ย พี วี พี โคตรกากครับผมเปิด pick ด้วย Oracle ไฟสาเหตุที่เราไม่รีบหยิบแสงมืดเนี่ยเพราะว่าแสงมืดเขาส่วนใหญ่มันไม่มีกันอยู่แล้วไงเราเลยเลือกตัว meta เพื่อตัดตัวอีกฝั่งก่อนหยิบ meta อีกตัวครับนกแก้วน้ำแล้วเริ่มหยิบดวงแสงมาข่มขวัญที่ฝั่งได้เฮ้ยเขาหยิบอากน้ำที่เราเพิ่งเปิดได้มาเฮ้ยเขาเล่นเป็นทีมน้ำเลยเนี่ยน้ำทุกตัวเลยอะน้ำสี่ปิดด้วยโพล่าแสงกับแวนมืดมาดิครับหยองบอกเลยหยองเราแบนเป็นอากน้ำเขาแบนดวงแสงเราแล้วเราก็ต้องแบนทีมตัวเองตัวหนึ่งที่เราไม่ใช้ในคอมนี้ก็ผมจะแบนเป็นแวนมืดครับส่วนฝั่งเขาแบนทีมตัวเองเป็นคิเมร่าน้ำนะครับเราจะผูกจิตกับโพล่าแสงเตรียมรับแรงกระแทกโพล่าแสงพี่ได้เลยไอ้น้องการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับมาถึงการยิงขออนุญาตเดินแอคไปก่อนแล้วกันแล้วตัวหลังของเขาล้วงเข้ากับตัวหลังสองเราก็เราก็ตามตัวหลังเข้าไปเลยแล้วก็ซัดเปิดเข้าที่หน้าไปก่อนแล้วก็บอกซัดรัวเกิด
Insufficient range.
skill สอง ไปแล้วโพล่าแสงเราก็ลง
Unable to use.
cooldown skill ให้กับเราจากนั้นก็กลางกลางกลางโลกครับผมเฮ้ยเฮ้ยเหมือนน้องจะไม่ไหวกับพี่ถ้าไม่ไหวลงมาตัวตัวกับพี่ข้างล่างหรือเปล่าพี่ยืนให้ตีแบบไม่มีอีโก้เลยแล้วขออนุญาตเปลี่ยนโพล่าแสงมาละการเตรียมรับแรงกระแทกได้แล้ว
Namina Nana. Unable to use.
ลด cooldown จากนั้น skill กลางโลกแล้วก็เตะแล้วก็กลางโลกกระแทกเข้าที่หน้าเอ้ามึงยอมแพ้แล้วเหรอ เกมเริ่มได้ไม่กี่วินาทีอีกฝั่งก็บอกธงขาวเสียแล้วขอโทษนะที่โพล่าแสงพี่มันตึงเกินปุยสมแล้วที่เป็นตัวที่สุลต่านหลายท่านตามหาโพล่าแสงถ้าอะตอมิกเรามาเสริมทัพเมื่อไหร่ผมคิดว่าเราจะแกร่งยิ่งขึ้นโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปรีวิวแวมลมที่เราเปิดกาชามากันครับก็เดี๋ยวรอมืดๆนะครับผมนัตตี้นะบอยลงดันใหม่กันแล้วเจอกันมืดๆครับ โอเคครับเราอยู่กันใน dungeon ใหม่ของ Summoners War Chronicles วิหารรกร้างครับผม
ไม่จังหวะเหมือนมันหลบบอสอะเวลาหลบบอสคนมันจะมารวมกันอยู่
และเราก็อยู่กับตี้ของมิโนรุกำลังวางแผนอยู่ในสาย อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าแวมไพร์ลม
ดูตัวให้เรียบร้อยก่อน
พี วี อี เก่งมากๆ ไปได้ทุกที่แต่ไปไม่ได้ที่เดียวก็คือ dungeon ใหม่ อย่าหาทำเอาแวมลมมาลงดันนี้นะ อันนี้เราอยู่กับปาร์ตี้สุดตึงเขาน่าจะแบกเราได้ เอาล่ะครับผมแวมลมครับไปได้ทุกที่ใน
เกลอยากแรงกว่านี้ปะ
พี วี อี ยกเว้นดันวิหารรกร้างดูดิคนโอ้โห
อะไรนะ
feel บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
แจ็คไฟ
โอ้โห
โอ้โหดูเข้ามาในวิหารลึกลับแล้วรอประตูเปิดจะมีตัวอะไรรอเราอยู่ข้างใน
ไม่มีแล้วแอตโตเซนอะไร
เกิดใหม่เป็นซุนเจียงอูหรือเปล่ากายหงิดผิดเรื่องอะไรแน่นี่ก็คือบอลครับผมเราทำการใส่แล้วผมก็แค่หลบ skill ไปหลบ skill มาครับกายหงิดขออนุญาตกดแวมลมมาเล่นแอคแอคนะครับผม
อุ้ย
แวมลมไม่เข้าเลยครับผม คือบอสตัวนี้เราต้องตีให้เป็น
อุ้ย แอลด้าทำไมหนูไปอยู่อยู่ใกล้เขาอะ
dot ครับผมซึ่งแวมลมมันจะตีไม่ค่อยเข้าเลยอ่าแล้วเรียบร้อยครับแวมลมกายหงิดที่เอามารีวิวก็ตายหาไปก่อนเพื่อนแล้วครับดีแล้วดีแล้วจะได้เป็นภาระเพื่อน
เหี้ยตัวผมติดปีกแดงว่ะ
<laughs> โอเคโอ้ชิวจริงชิวจริง บอสก็จะสู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนแวมลมกูไม่มีประโยชน์อะไรเลย
หลังหลังหลัง จังจังหนูจะโดนระเบิดนะหนู
ไม่โดนครับไม่โดน เราดิจิตอล ไม่มีอะไรครับก็แค่คอยอ่าน line skill ของบอสแล้วก็หลบไปเรื่อย
หาเสาหาเสาซ้ายขวา
ๆอ๋อเราต้องมาตีเสาโอเคดีครับเรามีตี้มินโดรู้คอเกมอยู่ very good หลบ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  หลบหลังบอสบอสเหลือเลือดเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกำลังโดนพลังมิตรภาพของพวกเราลุมกระทืบอยู่
ข้างหลังเลยที่เดิมเมื่อกี้
พอบอสชาญนี้ต้องตีเสา แล้วพอเสาแตกจะมี barrier มาปกป้องเราก่อนบอสจะระเบิดเวลา โอเคเสาแตกแล้วโอเค barrier ครับ barrier อยู่ใน barrier ไว้
ลอยอยู่ในวง
ระเบิดเวลาระเบิดซี บอมโอเคเสาต่อ ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงชิวครับชิวครับไหวชิวครับ โอ้
Nice
ง่ายไปอัปเปล่า
ชิวเจ้า
ก็เดี๋ยวคงเอาแวมไพร์ลมออกแล้วฟาร์มต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ในช่อง channel กันด้วยนะครับผมอีกไม่กี่วันกาชาวันพันแมนจะเข้ามาให้เราสุ่มแล้วใกล้แล้วครับที่จะได้ปลุกตำนานที่มีลมหายใจอาตอมิกเร็วๆนี้ครับอีกไม่กี่วันเท่านั้นสุ่มยับยับและปั้นจนสุดแน่นอนเจอกันครับทุกคนขอบคุณมากครับที่รับชมกันถึงตรงนี้บ๊ายบาย